มืดอแล้วพี่น้องหนาวดำกำเขียดเลยสบายดีจ้ะพี่น้องสวัสดีพี่น้องสวัสดีครับเบาใจหยุดสิพี่น้องสิสิสิง่ายมึอนี้เดินเท่าพี่น้องเดินเท่าอย่างอย่างเนาะมี้เนาะอย่างกับเพื่อนกับบ้านเนาะพี่น้องเพราะว่าโรดคันนั้นเนาะคันนั้นมาทามสื่อได้กำไรก็เลยถึงก็เลยขายก็เลยสิสิง่ายมือหน้าพี่น้องขายไปแล้วพี่น้องเอ้ รถพี่เสียคันเนาะพี่สมาสโซเอตเนาะขายไปเรียบร้อยพี่นะ้อยขายของขำนี่เองเนาะใน <c oughs> กำลังในกำลังได้ได้เล,ล,ล็กหน่อยพี่นะ้อยก็เลยขายไปปล่อยไปซะ,นะะเนาะสั่งคันใหม่ก็หนึนงรอก่อนอืกก่นกะขอบคุณหลายๆเออถางสมเนาะที่ติดตามัชมนะมาตลอดเนาะแต่ที่สำคัญเนาะมูนี่เนาะก็ขอบคุณคำวพ้พนเนะาะวันขายวันเกิดของไขนะ่เนาะ ขอบคุณหลายเนาะสิ่งใด้ถี่ไว้อพอนให้ใกล้เนาะกับคอให้กับเคลื่อนสู่ชีวิตของฐานเนาะขอบความฐานเนาะพสวยงองเนาะถูกถูกฐานเด้พอพี่น้ <c oughs> องยางเมื่อเทาแหรมันเจ้เามัทนาเยอะขนาดเนาะเยังมั <c oughs> นเฮ้ <cười> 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 <phán> đó, đồng. <laughs> Ôi đám lũ ấy Kháo nào, đâu, kiện đâu Nhà lại cứ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì ผมไมีเห็นแล้วถักกัะบอกงามท้าวบอกมิกะห้องมิกะกระจอาเสียหายบดโอ้ยท่านกีบ อานี่กระเป๋าขวองพันจิมี่เหรอมันแข็งใารใงนี้ลนนโลสามแสนหาอะโลสามแสนหาไอ้เขาอร่อยสบายดีไมู่้ไ โอ้หนาขาเท่วะแม่ว่าเปื่นกับป่โอ้ยไเปื่านาเอาเอาไะจมาดีป่าลุงอืมมือนี่น้องแบงคืออย่างเมื่อฮฮะ hãy nhiều bố mẹ hãy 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 Nhiều hãy nhảy nhiều lắm hãy hãy nhiều hãy Nhiều hãy hãy nhiều lắm hãy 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 Nó hãy hãy hãy

phải bụng ngảng nó pha mấy man nhà nó đang gai nó phía mình chị khọt ngải nó con tốp khi nó ấy thang gặp vượn này nó nừng

งินเท่าไรหามเลยน่ะินเท่าไรก่อนองชาวคำนี่กินผัดผ่าขายข่อ่างนี้ก็เจล้เออไปยากใส่ใส่ได้นะ เขาเห็นเหงื่อแรงอยู่เออเขาจะใส่ได้งกนจะเท่านล้นแหละใส่ได้น้ำตาลไว้น้ำตาลนะครับ โดนะสล้ 3, 000, 000, านไปยรวมทั้งกบ้าสิหาร้านจะเลยไมกออกนะไม่อบอกเอา,ม,ม,อเามาดนะ้ี่มึจ่ายมนะา้ใส่ได้<อ>ไมาเลยแทนเดินกลับไปหรอลูกพี่อยู่บ้านเจ้าชิ้นแม่หีุดแลอววันเดียวก็ใช้ได้นะขอยดินหอยขอยใช้ได้ห่าาไฟบนแทงเลยรวมทั้งหมดประมาณหกสิบห้าสบพันกีบนันแห้งวันสองิบแอร์นี่น พนอสิดใส่ตู้ยกาอี่นว่าวตู้ักก็มีอยู่่ั่น่อย่อย่างกับพี่น้อยะดกสบายไกลๆพี่น้องไกลอืนผักบออื่นผักใช่ไปองเงี้ยอื่นหน่ยอ๋จะบอกจะงหายผัก หม้ทิดวัดทิดคุณมันสุกคุณอ่าหม้อมสูงคุณมังมังหวังนี่มุให้มุยให้กินเลยมังหวังนี่เนาะ้ดกกระลิเนาะมังหวังมุ้ยย่อคลอง อันนี้ต้นซ้ำซ้าไปเนองผมดีเนาะนี่ก่อนก็มีต้นหนึ่งพี่จังเลยโหนี่ก่อนมีต้นหนึ่งเลยแหละต้นน,น,ะน,ตนนะ หอนเถื่อนแล้วม้ยไปอยู่เพื่อนเขาเงยมวได้หี่เขาเงยมวได้เฮ้ยเขาจะหลอกนะเขาได้แล้ว ได้ล้ครับเป็ดโลกเป็ดเป็ดเป็ดน,นี่วันนี่สูบน้ำนี่น้ำันขึ้นในหายหน,านะ ไม่มีใครอยู่บ้านครับท่านผู้ชมเปิดไฟเนปะิดไฟสดี เราไม่อยู่เขาก็นี้หมดเราอยู่น,นะเนาะเต็มอยู่แล้วกินยังติดข้างอ่ะอ,อ,อะไรพี่น้องคลิปนี้งก็เสด็จฮอจบคลิปลงมีสัมผัสได้พี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าเนานะพี่น้องขอขอบคุณหลายๆเนาะทสมบูรณ์สมบ่อนที่ติดตามับชมคลิปไกลมาตลอดเนาะขอให้ต่อนจมีสุขภาพแข็งแรงมั่งมีที่สุขเงินทองนะพี่น้องเด้อ kita punya kau kau